สวัสดีค่ะ F C ที่น่ารักทุกทุกๆท่าน ของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะทุกคน เราได้เวลาที่จะนอนแล้ว แต่ตะวันยังไม่ตกดินนะคะ แต่ว่าเราก็เหนื่อยกันเนาะทุกคนแล้วมันก็จะสามทุ่มแล้วนะคะ ทุกคนแต่ตะวันยังไม่ตกดินค่ะ แต่เราก็ใช้เวลาที่ว่า เอ่ยใช้การที่ว่าเราปิดม่านเนาะม่านมืดเนาะทุกคน เราก็ต้องนอนกันนะ เพราะว่าเราจะมานอนถ้าเราจะมานอนแล้วก็รอให้ตะวันตกดินหรือรอมืดก็ไม่ได้นะ เพราะมันสามทุ่มกว่าแล้วเนาะทุกคน พี่ก็จะอาบน้ำแล้วก็เข้านอนแล้วนะคะ ทุกคนพี่ก็เลยอยากจะให้ทุกคนได้เห็นว่าตะวันยังไม่ตกดิน แต่มันจะสามทุ่มแล้วค่ะทุกคน ก็เลยเราก็เหนื่อยกันเนาะนี่เลยค่ะ ประเทศเขาตะวันก็จะพอใจขึ้นก็ขึ้นนู่นตีสองตีสามก็ขึ้นเนาะแล้วกว่าจะลงก็นู่นอะสามสี่ทุ่มยังไม่ตกเลยค่ะ ทุกคนนี่ดูสิประมาณจะสามทุ่มแล้วนะคะ ยังไม่ตกแต่ว่าเราก็เหนื่อยกันเนาะเราก็ต้องนอนแล้วค่ะทุกคน โอเคค่ะคลิปนี้พี่ก็อยากจะบอกกับทุกคนว่าประเทศเขานี่มันอะไรมันก็ไม่สมบูรณ์เหมือนบ้านเราเนาะหกโมงเย็นบ้านเราก็นอนหกโมงเช้าบ้านเราก็ตื่นเนาะทุกคน แต่ที่นี่ดูสิคะว่าให้ถามเจ้าพ่อ เจ้าพ่อบอกตอนเช้า เจ้าพ่อก็จะตื่นไปทำงานเนาะตอนเช้าก็ประมาณตีสี่ตีสี่ครึ่งค่ะ ทุกคนตะวันก็โผล่แล้วค่ะ ทุกคน และนี่ดูสิคะจะจะสามทุ่มแล้ว ตะวันยังไม่ตกดินเลยค่ะ ทุกคนดูเนี่ยยังอยู่บนยอดเลยแต่พวกเรานี่ลืมตาจะไม่ขึ้นแล้วค่ะ ก็เลยต้องขอตัวเข้านอนก่อนค่ะทุกคน โอเคค่ะ คลิปนี้ พี่ก็อยากจะบอกให้ทุกคนรู้ว่าประเทศเขานี่มันไม่มีอะไรที่เหมือนเราเนาะหกโมงเย็นเราก็เนาะมันมืดแล้วเนาะเราก็หลับไปตามความมืดเนาะทุกคน แต่ที่นี่ดู แต่ถ้าเป็นบ้านเราเนาะคนที่ไปทำงานรับจอบรับอะไรก็สะดวกสบายเนาะเพราะว่าไม่มืดเนาะทุกคน แต่ไม่ใช่ที่นี่ค่ะ ถึงเวลานี้พี่ก็เคยออกไปถ่ายคลิปตั้งหลายคลิปนะคะว่าประมาณสามทุ่มทุกคนก็จะเข้านอนกันหมดแล้ว แต่ว่าประเทศเดนมาร์กนี่
Solen går ned om en time.
<laughs> แต่ว่าประเทศของเขานี่มันไม่ใช่เหมือนประเทศเรานะคะสามทุ่มสี่ทุ่มแล้วตะวันยังไม่ตกดินเลยค่ะ แล้วทางสวีเดนกับนอร์เวย์นี่ สงสัยนอร์เวย์ช่วงนี้นี่ จะไม่มีกลางคืนค่ะทุกคน จะมีกลางวันตลอดเอ๊ะ no no de har kun เอ่อ <laughs> Sommertid เขาบอกว่าไอ้เจ้าพ่อเอามาให้ดูว่าประมาณสี่ตีสี่กว่าค่ะทุกคนตีสี่กว่าตะวันก็ขึ้นแล้วค่ะทุกคน แต่มันไม่ใช่เหมือนบ้านเราเนาะ <laughs> บ้านเราก็ตีห้าหกโมงเนาะมันก็สว่างแต่ไม่ใช่ที่นี่ค่ะทุกคน และดูสิเนี่ยตะวันก็แต่ว่าบ้านเมืองก็เงียบสงัดกันหมดแล้วนะคะ ทุกคนเข้านอนกันหมดแล้ว เพราะว่ามืดแต่ตะวันยังไม่ตกดิน <laughs> ถ้าคุณจะเดิน เออพาหมาน้องหมาเดินนะคะ ทุกคนก็สะดวกสบาย เพราะว่ามันไม่มืดเนาะแต่ว่าก็ต้องนอนกันค่ะ เพราะว่าบางคนทำงานก็ต้องนอน แต่ว่าคนที่เขาปลดเกษียณแล้วก็ก็ จะบางคนก็ไม่นอน แต่บางคนก็ก็เหนื่อยเนาะเพราะว่ามันได้เวลานอนนะคะ ทุกคนโอเคค่ะ คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ ทุกคนนี่คลิปนี้พี่ก็จะบอกว่าจะสี่ทุ่มแล้วตะวันยังไม่ตกดินค่ะทุกคนแต่เราก็ต้องเข้านอนก่อนแล้วค่ะเพราะว่าตาลืมไม่ขึ้นแล้วค่ะทุกคนพี่อาบน้ำแล้วพี่ก็จะนอนโอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคน คลิปนี้ก็ bye โอ good night ค่ะ bye.